อย่างที่เราว่ากันไว้นะครับว่าเดี๋ยวเราจะมีพูดคุยกันกับน้อง TATON ด้วยนะครับศิลปินล่าสุดเลยนะครับจากแกรมมี่ด้วยนะครับต้อนรับ TATON ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาแล้วมาแล้วอยู่กันกับห้องส่งของเราตรงนี้เลยนะครับเป็นไงบ้างเอ่ยกับการเดินทางมาไกลแสนไกลเลยวันนี้
<laughs> ค่ะ ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะแล้วก็ดีใจ
ครับผม
เพราะว่าได้พบปะแฟนๆ หลายๆ คนแล้วค่ะ
ครับผม
ในระหว่างการเดินสายทัวร์ตอนนี้ค่ะ
ครับผม
ก็คือก่อนที่จะมาทัวร์คลื่นวิทยุก็ได้มีโอกาสได้ไปเอ่อร้องเพลงให้แฟนๆ ชาวขอนแก่นฟังค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ ไป school tour มาค่ะ ก็สนุกค่ะ เพราะว่าทุกคนให้การตอบรับดีมาก ก็รอว่าเมื่อไหร่จะได้มาร้องเพลงให้ชาวอุดรฟัง
พยายามลุ้นๆเหมือนกันนะเผื่อเราได้มี school tour ด้วยกัน campus tour อะไรประมาณนี้ใช่ป่ะ
บ้าง ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงทัวร์เลยใช่ไหมครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยพบปะกับแฟนครับช่วง
ใช่ค่ะ ทุกคนน่ารักหมดเลยค่ะคือเหมือนกับว่าเป็นกันเอง
อืม
แล้วก็ให้การตอบรับดีมากๆเลยค่ะ ก็คือ
ครับผม
ตอนที่พบปะหลายๆคน หลายๆคนก็แบบว่ายิ้มแย้มแจ่มใสน่ารักค่ะ
อ่า ครับผม
แล้วก็แบบว่ามีมาเขียนใน Instagram เราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
แล้วก็รู้สึกว่าปลื้มมากๆเลยค่ะ
อืมอืมครับผมการทำงานครั้งแรกกับซิงเกิลแรกในชีวิตแน่นอนตอนนี้เรามีซิงเกิลแรกแล้วชื่อว่าเพลง
ค่ะ Good Boy ค่ะ
Good Boy นะครับเพลงแรกก็เต้นมาเลยนะครับครั้งแรกที่เราได้ทำงานเพลงนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยรู้แล้วเฮ้ยเราจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองแล้วแน่นอนศิลปินทุกท่านเนี่ยต้องเขาเรียกว่าต้องต้องมีความใฝ่ฝันว่าเราอยากจะมีซิงเกิลเป็นของตัวเองและทุกคนร้องตามได้และทุกคนฟังเพลงของเรา
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครั้งแรกเลยที่เรารู้ว่าเฮ้ยเราจะมีเพลงแรกเป็นของตัวเองนะเราได้โจทย์เพลงมาเป็นยังไงบ้างครับ
ก็รู้สึกตื่นเต้นค่ะเพราะว่าคือเราได้เอ่อเหมือนกับโปรดิวเซอร์แบบมือฉกาจเลย
ครับผม อือฮึ
ก็คือพี่โจวงแพนเค้กค่ะ
ใช่ไหม
คือเหมือนกับว่ามา
อืม
produce ให้มาเขียนเนื้อมาเขียนทำนองให้ทั้งหมดก็คือรู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มมากๆที่ได้ร่วมงานกับผู้ใหญ่หลายๆท่านค่ะคือไม่ว่าจะเป็นทางด้านร้องด้านการ
ครับผม ครับผม
acting แล้วก็การเต้นก็คือได้ผู้ใหญ่หลายๆท่านมาช่วยดูแลก็คือรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดสำหรับตัวหนูเองแล้วก็ยิ่งฟังซิงเกิล
ครับผม
ค่ะของเราครั้งแรกค่ะก็รู้สึกว่าตื่นเต้นมากเพราะว่ามันเป็นแนวที่เราชอบแนวเต้นอยู่แล้วค่ะก็คือพอได้ฟังก็รู้สึกดีใจแล้วก็ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ
อือฮึ อือฮึ ครับผม ใช่ไหมนะครับ
ค่ะ
เพลงนี้เนื้อหาของเพลงนี้เกี่ยวกับอะไรยังไงมั่ง
ก็เนื้อหาก็จะเป็นอ่าเหมือนกับว่าความรักของวัยรุ่นค่ะที่แบบว่าเราจับได้ว่าแฟนของเราแอบไปมีกิ๊ก
ครับผม อืม
เราก็เลยแบบว่าประชดประชันเขาแบบว่าจิกกัดเล็กน้อยว่าเธออะเป็น
ครับผม
Good boy เพราะว่าชอบไป take care ดูแลผู้หญิงคนอื่นค่ะ
ครับผมเพลงนี้เป็นเพลงเร็วอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องมีการเต้นนะครับเรามีการซ้อมการเตรียมตัวยังไงมั่งครับ
ค่ะ ก็สำหรับการเต้นก็จะเป็นแนว Electro Funk ที่เหมือนกับว่าเป็นแนวใหม่สำหรับตัวหนูเองเลยค่ะ
ครับผม ครับผม
คือจะเป็นแนวที่มีความแข็งแรงสูงแล้วก็มีท่าที่แบบว่าใช้ความแข็งแรงของร่างกายสูงจะเป็นท่าไม่ท่าล็อกค่ะจะไม่แบบว่าไม่ย้วยหรือว่าอะไรก็คือจะเป็นท่าที่แบบว่าชาวอเมริกันใช้กันค่ะก็คือที่ใช้ใช้ที่เห็นหลักๆก็คือจะเป็น
ครับผม ครับผม อือฮึ ครับผม
Beyoncé Rihanna ค่ะจะเป็นแนวประมาณนั้น
อืม
ซึ่งทั้งการร้องทั้งการเต้นในเพลงนี้คือจะค่อนข้างยากมากๆสำหรับหนูค่ะเพราะว่าต้องคุมกำลังเพราะว่าเวลาร้องสดเนี่ยเราต้อง คุมเยอะพอสมควรแล้วก็คือด้านเต้นเนี่ยเป็นแนวใหม่สำหรับตัวหนูแล้วก็
อือฮึ ครับผม
พอได้มาลองเรียนเนี่ยตอนแรกก็คือมีแอบมีน้ำตาเล็กน้อยก็คือแบบว่ามันจะมันจะค่อนข้างยากก็คือแอบมีกดดันค่ะแต่ว่า
อืมอืมอืม ครับผม ครับผม อ่า
หลังๆเริ่มโอเคขึ้นค่ะก็คือฝึกซ้อมเยอะขึ้นค่ะ
อืม เรา create เองเลยไหมครับท่าเต้นเนี่ย
คือส่วนใหญ่จะเป็นท่า pose ค่ะเพราะว่าเหมือนกับว่าครูเขาอยากให้เราใส่ความเป็นตัวเองในเพลงด้วยค่ะเวลาแสดงออกมาค่ะ
อ่า ครับผม อะไรประมาณนั้นใช่ป่ะแน่นอนเลยเราเราเพลงแรกของเรามีศิเรามีศิลปินในดวงใจไหมเพราะว่าเราชอบเต้นพี่เชื่อว่าต้องเป็นบียองเซ่ใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะ ใช่ค่ะ
เออนะครับเราเราเราดูเขาแล้วเอามา <tsk> เขาเรียกว่ามาเอามาใส่ตัวเรายังไงบ้างเอ่ย
ค่ะก็คือ Beyoncé เวลาเขาแสดงบนเวทีค่ะเขาจะเป็นคนที่มืออาชีพมากๆแล้วก็เป็นคนที่เวลาสเอ่อแสดงแล้วเหมือนกับว่าใส่สุดพลังทุกรอบเลยค่ะแล้วคือเหมือนกับว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ออกกำลังกายแบบเยอะมากเพราะว่าทั้งร้องทั้งเต้นแล้วก็ยังมีเสียงประสานอีกคืออีกหลายอย่างเลยแล้วเขาเป็นมืออาชีพมากๆตรงที่ว่าเวลาไม่ว่าเขาจะเป็นอะไรไม่ว่าเขาจะเป็นหวัดหรือว่าไม่ว่าเขาจะท้องเขาก็ยังแสดงเต็มที่ให้ผู้ชมเนี่ยรู้สึกแล้วก็มีความสุขไปกับเขาหนูก็อยากจะเป็นแบบเขาบ้างค่ะ
ครับผม อืมอืม อืม ครับผม อ่า ครับผม อืม ใช่ ใช่ไหมตอนตอนเด็กเรามีไอดอลแต่ตอนนี้นะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เราเป็นไอดอลของเขาแล้วนะเออ
ขอบคุณค่ะ
ตบมือด้วยนะครับแสดงความยินดีด้วยกับซิงเกิลล่าสุดด้วยนะครับมีน้องๆบอกว่าเฮ้ยอยากอ่าได้ยินเสียง
ค่ะ
TATON แบบสดๆนะครับ
ค่ะไม่ต้องมีคำอธิบาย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 ไม่ต้องอธิบาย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 ก็รู้ว่าเธอเธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy เธอน่ะ good boy
ขอบคุณมากครับเดี๋ยวให้ฝากอีกรอบแล้วกันนะครับสำหรับเพลง
ขอบคุณค่ะ
Good Boy นะครับกับชาวอุดรกับ
ค่ะ
Gift Angel ด้วยครับ
ค่ะก็ฝากเพลง Good Boy ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจชาวอุดรธานีทุกๆคนด้วยนะคะ
ครับผม
แล้วก็ request กันเข้ามาที่ Gift Angel กันเยอะๆนะคะ
ครับผม
แล้วก็ดาวน์โหลดได้ที่ดอกจันหนึ่งสองสามสองหกสองหกนะคะ ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับซิงเกิลแรกค่ะ Good Boy ค่ะ
วันนี้ขอบคุณ TATON มากนะครับมีโอกาสเดี๋ยวซิงเกิลต่อไปมาพูดคุยกันอีกนะคร
ได้เลัยค่ะขอบคุณค่ะ
บขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ